จริยธรรมในการทำงานที่ไร้เหตุผล และคุณจะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร จริยธรรมในการทำงานที่ดีจะทำให้คุณก้าวหน้าในชีวิตได้ไกล จริยธรรมในการทำงานที่ไร้เหตุผลจะทำให้คุณได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ แต่จริยธรรมในการทำงานที่ไร้เหตุผลนั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยาก และมันหายากขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนต้องการชีวิตที่ง่ายดายและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ชีวิตที่ง่ายดายนั้นแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนความสำเร็จเลย ยกเว้นสำหรับบางคนเท่านั้น ลำดับเหตุการณ์ทั่วไปที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อต้องประสบความสำเร็จมีดังนี้ ทำงานหนักอย่างไร้เหตุผล ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล ชีวิตที่ง่ายดาย ถ้าคุณต้องการมัน แล้วคุณล่ะ คุณจะฝากความฝันที่จะประสบความสำเร็จของคุณไว้ในมือของโชคหรือไม่ ลอตเตอรี่กำลังจะออก การทอยลูกเต๋า คุณหวังว่าจะบรรลุทุกสิ่งที่คุณต้องการโดยไม่ต้องทำงานหนักหรือไม่ ก็คงไม่ใช่หรอก เพราะคุณกำลังอ่านบทความนี้เกี่ยวกับการพัฒนาจริยธรรมในการทำงานที่ไร้เหตุผล พจนานุกรมเป็นที่เดียวที่ความสำเร็จเกิดขึ้นมาก่อนการทำงานการทำงานเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จและการทำงานหนักสามารถช่วยให้คุณบรรลุสิ่งใดก็ตาม Vince Lombardi ดีสำหรับคุณ คุณกำลังจะได้เข้าร่วมกับผู้คนอย่างมาร์คคิวเบิร์น ริชาร์ดแบรนสัน มริเซอร์ไมอาร์และคนประสบความสำเร็จอย่างสูงอีกหลายคน ในการพัฒนาจรรยาบรรณในการทำงานที่บ้าคลั่งและทำให้ความสำเร็จแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ จรรยาบรรณในการทำงานคืออะไรกันแน่ จรรยาบรรณในการทำงานคือชุดค่านิยมส่วนบุคคลของคุณเกี่ยวกับงานนั้นเอง เหตุใดคุณจึงทำงานและคุณทำงานหนักแค่ไหน คุณอาจมีจรรยาบรรณในการทำงานที่อ่อนแอ ซึ่งในกรณีนี้คุณอาจมองว่าการทำงานนั้นหนักเกินไปและใช้เวลามากเกินไป ควรปล่อยให้คนอื่นทำดีกว่าเพราะคุณต้องการเวลาพักผ่อน หนึ่งในเป้าหมายหลักของคุณคือทำสิ่งนี้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือคุณอาจมีจรรยาบรรณในการทำงานที่เข้มแข็ง ซึ่งในกรณีนี้คุณอาจมองว่าการทำงานเป็นเสาหลักอย่างหนึ่งของชีวิต คุณเข้าใจว่าหากไม่ทำงานหนักคุณจะมีหลักฐานเพียงเล็กน้อยในการสร้างสิ่งอื่นๆมากมาย และที่จริงแล้วคุณไม่ได้มองว่างานเป็นงานหนักด้วยซ้ำ เพราะคุณรู้ว่าคุณได้รับความสุขมากเพียงใดจากความพึงพอใจในระยะยาวจากงานที่ทำเสร็จเรียบร้อย ไม่ว่าคุณจะมีจรรยาบรรณในการทำงานที่อ่อนแอ หรือจรรยาบรรณในการทำงานที่บ้าคลั่ง มันคือสภาวะจิตใจที่เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของคุณ และถ้าคุณต้องการคุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ วิธีพัฒนาจรรยาบรรณในการทำงานที่แข็งแกร่ง หรือแม้กระทั่งบ้าคลั่ง การพัฒนาจรรยาบรรณในการทำงานที่ดีคือการสร้างนิสัยใหม่ นิสัยในการทำงาน และเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดของคุณเกี่ยวกับงาน ตอนนี้คุณอาจเป็นคนขี้เกียจคนหนึ่ง แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป 9 เคล็ดลับในการปรับปรุงจรรยาบรรณในการทำงานของคุณ Number 1 เริ่มต้นทุกวันอย่างดีไปทำงานให้ตรงเวลา หรือแม้กระทั่งเช้า คุณมักพบว่าตัวเองมาทำงานสาย 2-3 นาทีหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นจรรยาบรรณในการทำงานของคุณอาจต้องได้รับความสนใจบ้างแม้ว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นคนทั่วไปมักจะมองว่าการมาทำงานสายเป็นความขี้เกียจและขาดจรรยาบรรณในการทำงานที่ดี แน่นอนว่าไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปแต่เป็นเพราะความรู้สึก คุณอาจอยากมาทำงานตรงเวลา แต่คุณมีตารางงานที่ยุ่งมากก่อนที่คุณจะออกจากบ้านด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคุณต้องระบุสาเหตุและหาทางแก้ไข อาจหมายความว่าคุณต้องลุกจากเตียงเร็วขึ้น 30 นาที และหากคุณเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว นั่นอาจฟังดูยากแต่ หากคุณมาทำงานสายเป็นประจำ เพื่อนร่วมงานของคุณคิดว่าคุณขี้เกียจซึ่งนั่นส่งผลเสียต่อคุณอย่างมาก Number 2 พึ่งพาได้ อย่าเป็นคนไม่แน่นอนไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือในธุรกิจผู้คนชอบคนที่น่าเชื่อถือ หากคุณบอกว่าจะทำอะไรก็จงทำเสีย ทำก่อนที่คุณจะบอกว่าจะทำและทำมันให้ดีกว่าที่คาดหวัง หรือจำเป็นการมีความน่าเชื่อถือในธุรกิจจะทำให้คุณได้รับความเคารพนับถือ และการรู้ว่าคนอื่นมองว่าคุณเป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้จะทำให้คุณมีความพึงพอใจในงานมากขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นอกจากนี้คนที่เชื่อถือได้ ซึ่งมักจะทำงานเกินความคาดหวังได้รับรางวัลเป็นการเลื่อนตำแหน่งและขึ้นเงินเดือน Number 3 ทำงานแบบยืดหยุ่น แน่นอนว่ากิจวัตรประจำวันตั้งแต่ 9:00 ถึง 17 นาฬิกาไม่เหมาะกับทุกคน นาฬิกาชีวิตของเราถูกกำหนดให้ทำงานแตกต่างกันเล็กน้อย และจะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงของชีวิต หากคุณพบว่าตัวเองไม่ค่อยกระตือรือร้นจนกระทั่งช่วงสาย หรือคุณอยากทำงานตอน 6 นาฬิกา แต่กลับทำไม่ได้ในเวลา 16 นาฬิกา การทำงานแบบยืดหยุ่นน่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณ หากคุณทำงานเองนี่ไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอน แต่มีอาชีพและงานบางอย่างที่ต้องใช้เวลาทำงานที่แน่นอน อย่างไรก็ตามในยุคนี้งานส่วนใหญ่ควรมีความยืดหยุ่นมากขึ้น เนื่องจากเทคโนโลยีบนเว็บ การผลักดันให้มีความยืดหยุ่นในการทำงานเมื่อคุณรู้สึกมีพลังและมีแรงบันดาลใจมากที่สุดนั้นคุ้มค่ามากสิ หยุดมองวันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณไม่สำคัญหรือมีค่าเกินไปที่จะรบกวน ฉันรู้ว่านี่ฟังดูเหมือนขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงกับการมีวิถีชีวิตที่สมดุล แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับการมีความยืดหยุ่นอย่างเต็มที่ในทุกด้านของชีวิตคุณ หากคุณจะผลักดันให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่คุณอาจต้องทำงาน 2-3 ชั่วโมงในวันเสาร์หรืออาทิตย์เป็นครั้งคราว Number 5 อย่าปล่อยให้อุปสรรคขัดขวางความก้าวหน้าของคุณ อุปสรรคปัญหาความผิดพลาดสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ฉัน อย่าปล่อยให้ใครมาหยุดคุณไว้ได้ คุณสามารถมีทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตยกเว้นชีวิตที่ไม่มีปัญหา ไม่มีใครได้สิ่งนั้น สำหรับฉันความพ่ายแพ้ในสิ่งใดก็ตามเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ความพ่ายแพ้บอกฉันว่ามีบางอย่างผิดพลาดในสิ่งที่ฉันทำนั่นคือเส้นทางที่นำไปสู่ความสำเร็จและความจริง บรูซ ลี คุณจะทำผิดพลาดทุกคนทำ แต่คนที่มีจริยธรรมในการทำงานที่ดีจะรู้ว่าการลุกขึ้นมาและปัดฝุ่นออกจากตัวคุณอย่างรวดเร็วนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อถึงจุดสูงสุดคุณไม่มีเวลาที่จะใช้เวลา 2-3 วันเพื่อเลียแผลใจ Number 6 กำจัดสิ่งรบกวนมีสมาธิ โลกสมัยใหม่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวนมากมายไม่มีสิ้นสุด ข้อความปรากฏขึ้นบนหน้าจอของคุณ อุปกรณ์ต่างๆ แจ้งเตือนคุณ คุณมีนิสัยอยากตรวจสอบบางสิ่งบางอย่างทุกๆ 10 นาที สิ่งรบกวนประเภทนี้จะเบี่ยงเบนความสนใจของคุณออกจากงานที่คุณกำลังพยายามทำให้เสร็จสิ่งรบกวน จะทำให้คุณไม่สามารถอยู่ในสภาวะที่ไหลลื่นได้ สิ่งรบกวนจะจำกัดความสามารถในการจดจ่อของคุณ ควบคุมอุปกรณ์ของคุณทั้งหมดรวมถึงควบคุมวิธีและเวลาที่คุณสามารถติดต่อถูกขัดจังหวะได้ การดำเนินการนี้ทำได้ง่ายและจะมีผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานของคุณอย่างมาก Number 7 วัดจรรยาบรรณในการทำงานของคุณเทียบกับของคนอื่น ใครคือคนทำงานหนักที่สุดเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดที่คุณรู้จัก เริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนเหล่านั้น เลือกลักษณะเด่น2-3อย่างของพวกเขาแล้วพยายามเอาชนะพวกเขาในด้านเหล่านั้น อาจเป็นทัศนคติเชิงบวกของพวกเขาที่เป็นลักษณะเด่นของพวกเขาก็ได้ อาจเป็นคุณภาพสูงของงานของพวกเขาก็ได้ ความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามตัดสินใจว่าคุณจะเอาชนะพวกเขาในด้านเหล่านั้นได้ Number 8 กฎของสิ่งที่ยาก ในหนังสือที่ยอดเยี่ยมของเธอชื่อ Grit The Power of Passion and Perseverance นักจิตวิทยาเชิงบวกแองเจล ดักเวิร์ธพูดถึงกฎของสิ่งที่ยาก กฎนี้บอกว่าคุณควรทำอะไรที่ยากทุกวันเป้าหมายคือการพัฒนานิสัยในการผลักดันตัวเองให้เกินกว่าสิ่งที่คุณเคยชิน หากคุณทำเช่นนี้คุณจะพัฒนาจรรยาบรรณในการทำงานของคุณอย่างลึกซึ้ง Number 9 เลือกเพื่อนอย่างระมัดระวัง คบหาสมาคมกับคนขี้เกียจและไม่ทะเยอทะยานแล้วคุณจะต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนักเพื่อพัฒนาจรรยาบรรณในการทำงานที่ดี ฟังดูโหดร้ายและไม่ดีแต่หลักฐานก็เป็นจริง ความสำเร็จที่เราบรรลุได้โดยทั่วไปคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด คบหาสมาคมกับคนที่มีความทะเยอทะยานทำงา หนักและประสบความสำเร็จแล้วคุณจะพบว่าคุณถูกดึงไปในทิศทางเดียวกัน แล้วความสมดุลระหว่างงานกับชีวิตล่ะ ในขณะที่กำลังสร้างจรรยาบรรณในการทำงานที่แข็งแกร่งอย่าหลงกลกับการกลายเป็นคนติดงาน โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณประสบความสำเร็จได้อย่างไรหากสุขภาพของคุณไม่ดีและชีวิตครอบครัวของคุณย่ำแย่ ไม่มากนัก วิถีชีวิตที่สมดุลต้องใช้เวลาทำสิ่งต่างๆ นอกเหนือจากงานด้วยเช่นกันมันเกี่ยวกับการแน่ใจว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็จมอยู่กับสิ่งนั้นตลอดเวลา คุณต้องจดจ่อกับงานตรงหน้าอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการงานที่ซับซ้อนหรือสนุกสนานกับครอบครัวหรือเพื่อนๆ ทุ่มเทให้เต็มที่ อย่าทำสิ่งเดียวแต่ให้คิดเพ้อฝันถึงสิ่งอื่น มีสมาธิจดจ่ออย่างเต็มที่ ฉันคิดว่าปัจจุบันเรียกว่าสติสัมปชัญญะและได้ผล นี่คือวิธีที่ผู้ประสบความสำเร็จสูงทำให้สำเร็จได้มากมาย ผู้ประสบความสำเร็จสูงจะทำงานได้มากขึ้นใน 2-3 ชั่วโมงแรกของวันในขณะที่คนทั่วไปทำได้ตลอดทั้งวัน รับประทานอาหารที่ดี ออกกำลังกาย นอนหลับให้เพียงพอกับเวลาของคุณแต่ไม่มากเกินไป เพิ่มวินัยในตนเองในทุกด้านเหล่านี้แล้วคุณจะสร้างจรรยาบรรณในการทำงานและเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทุกด้านในชีวิตของคุณ แล้วการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดแทนการทำงานหนักล่ะ คุณเคยสงสัยไหมว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการในชีวิต โดยการแทนที่การทำงานหนักด้วยการเรียนรู้ที่จะใช้กฎแห่งแรงดึงดูดแทน ฉันเชื่ออย่างยิ่งว่าทัศนคติเชิงบวกมีผลต่อความสำเร็จ แต่ฉันไม่เชื่อในการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นข้ออ้างสำหรับความขี้เกียจ และน่าเสียดายที่นี่คือเส้นทางที่ผู้เชื่อในกฎแห่งแรงดึงดูดหลายคนเลือกที่จะเดินตาม การรู้ว่าต้องการอะไรและสามารถจินตนาการถึงมันได้อย่างชัดเจน และเต็มไปด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า จะนำความสำเร็จมาสู่คุณได้ แต่แน่นอนว่าการทำงานหนักของคุณต่างหากที่จะเปิดประตูต้อนรับความสำเร็จ วิธีสร้างจรรยาบรรณการทำงานที่ไร้ขีดจำกัด สรุป นี่คือคำพูดที่ฉันชอบที่สุดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างการทำงานและความสำเร็จ ไม่ช้าก็เร็วบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ และหญิงผู้ยิ่งใหญ่ก็ล้วนเหมือนกันหมด พวกเขาไม่เคยหยุดทำงาน พวกเขาไม่เคยเสียเวลาแม้แต่นาทีเดียวมันน่าหดหู่มาก vs Pressure เป็นเรื่องน่าหดหู่สำหรับบางคนเมื่อพวกเขาตระหนักว่าต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเพียงใด จึงจะประสบความสำเร็จ ทุ่มเทให้เต็มที่ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการไหลลื่น เพราะในสภาวะที่ไหลลื่นไม่มีอะไรที่ให้ความรู้สึกเหมือนงานหนัก แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยไม่ทุ่มเท ให้เต็มที่ไม่เคยมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ งานนั้นก็เหมือนกับการดึงฟันจากต้นจนจบ คุณจะรู้ว่าเมื่อคุณพัฒนาจริยธรรมในการทำงานได้สำเร็จแล้ว การทำงานหนักจะไม่รู้สึกยากอีกต่อไป คุณจะพัฒนาเป็นนิสัยเปลี่ยนวิธีคิด คุณจะไม่ต้องผลักดันตัวเองทุกย่างก้าวอีกต่อไป คุณจะรู้สึกเหมือนถูกดึงไปทีละก้าว และนั่นทำให้รู้สึกดีขึ้นมาก